สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มะปรางอยู่ที่ร้านอาหารไต้หวัน ขึ้นชื่อก็คือใครมาไต้หวันเนี่ยก็ต้องนึกถึงเสี่ยวหลงเปาแน่นอนและร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านเสี่ยวหลงเปาและติ่มซำสไตล์ไต้หวันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเป็นร้านที่คนไต้หวันบอกว่าเด็ดที่สุดในไทเปแล้วซึ่งเราก็มานี้ด้วย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมาด้วยความไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วมะปรางมีร้านเสี่ยวหลงเปาที่เป็นร้านประจำร้านเด็ดแล้วก็ร้านในดวงใจเป็นร้านที่อาจจะแบบไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักแต่ว่าก็เป็นที่นิยมในคนญี่ปุ่นและคนไต้หวันที่นี่แต่ปรากฏว่าพอไปแล้วเนี่ยวันนี้ร้านปิดเราก็เลยย้ายมากินร้านนี้แทนซึ่งไม่น่าเสียใจเลยเพราะว่าร้านนี้ก็น่าสนใจมากคนเยอะมากถึงกับต้องกดบัตรคิวกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มีเมนูภาษาอังกฤษอะไรง่ายดายไปหมดเมนูที่เราสั่งกันในวันนี้นั่นก็คือเสี่ยวหลงเปาแน่นอนอยู่แล้ว นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเขาเขียนว่าเป็น ติ่มซำที่เป็นแบบมีหมูมีเห็ดมีกุ้งเป็นแบบทอดนะคะร้านนี้เป็นเต้าหู้ทอดคือมะปรางรู้แหละถ้ามันเป็นคำว่า salt pepper fried กูกูอะ ภาษาไทยแปลมาแล้วเป็นแบบเต้าหู้ทอดเกลือพริกไทยอะไรเงี้ยมันจะเป็นเต้าหู้ไข่ชุบทอดด้วยเหมือนที่บังเอิญไปกินที่ซันมูนเลคลองไปหาดูกันได้นะในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วก็อีกอย่างนึงที่สั่งไปแต่ยังไม่มาก็คือเป็น shrimp dumpling ก็คือเป็นติ่มซำกุ้งน่าจะคล้ายๆแบบเสี่ยวหลงเปาอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นกุ้งนะร้านนี้เนี่ยสามารถไปตักน้ำจิ้มได้เองเลยมีพริกอันนี้เป็นพริกในน้ำมันเผ็ดดีแล้วก็อันนี้เป็นออกเต้าหู้ยี้หน่อยๆแล้วนี่ก็เป็นกระเทียมส่วนนี้เป็นซอสเสี่ยวหลงเปาขิงมีให้กินกับติ่มซำแบบไม่อั้นแล้วก็เป็นอันนี้เป็น cabbage คล้ายๆกิมจิอ่ะแต่เป็นผักดองสไตล์จีนๆมากกว่านะมีน้ำชาให้เดินไปกดเองได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูเต้าหู้เนี่ยแอบกินไปแล้วอร่อยมาก เกลือพริกไทยกำลังดีเรามาลองเสี่ยวหลงเปาพระเอกของเรากันดีกว่า กินยังไงก็ได้ไม่ให้มันแตกตั้งแต่ตรงนั้น รสชาติอ่อนๆไม่เค็มมากหอมซุปมากเลยอ่ะน้ำซุปอร่อย กินตอนร้อนๆก็ฟินซุปอ่ะแบบแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะลวกปาก ต่อไปเดี๋ยวกินเกี๊ยวกุ้ง ขนมจีบกุ้ง กุ้งโปะข้างบนเป็นตัวเลย โทษนะ มันคีบยากมากค่ะทุกคนขอใช้เป็นช้อนเนี่ย หอม หอมติ่มซำ หอมแบบแป้งเกี๊ยว จุยซี่มากอ่ะคือมันจะบอกว่าทั้งขนมจีบกุ้งเกี๊ยวซ่าเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่เสี่ยวหลงเปาอ่ะแต่ของร้านเนี้ยกัดเข้าไปแล้วคือเหมือนมีซุปทุกอย่างเลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นเขาต้องใช้แป้งหนาหน่อยสำหรับเกี๊ยวซ่านะนี่ก็เป็นแบบเหมือนซุปกุ้งข้างในเลย อร่อย นี่อันนี้คือเกี๊ยวออกเป็นออกแนวเกี๊ยวซ่านะรสชาติแล้วก็กลิ่นแบบเกี๊ยวซ่าเลย แล้วก็แป้งหนาหน่อยแต่ว่ากรอบแล้วก็แป้งหนาแบบหนึบๆอร่อยดีไส้เยอะมากเห็นเขาคนที่นี่เขากินกันก็คือแบบเอาขิงคีบขึ้นมาแล้วก็ไปจั่วในน้ำจิ้มจั่วอันเนี้ย อุ๊ย ก็เอามาโปะ แล้วก็กิน อร่อยดี ชอบมากินข้าวที่ไต้หวันตอนหิวๆแล้วก็แบบเผลอสั่งเหมือนแบบว่า ลืมไปว่า portion แบบมันใหญ่มากจานนึงมันเยอะจานนี้ใช้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องราคานั้นก็ขนมจีบกุ้งเนี่ย200เสี่ยวหลงเปา150 8ลูกไออันนี้รู้สึกจะ200เหมือนกันมั้งเต้าหู้ทอดนี่150ประมาณเนี้ยก็ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบสูงมาก ค่ะตอนนี้มะปรางก็อยู่ที่เมาคง station นะก็คือนั่งกระเช้ากอนโดล่าขึ้นมาจากสถานีไทเปซูก็ขึ้นมาจนถึงสถานีสุดท้ายเลยแล้วมะปรางไม่ได้ขึ้นมาทำอะไรมากหรอกก็คือมาลองมานั่งกระเช้าเฉยๆแล้วก็ขึ้นมากินชากาแฟชมวิวทิวทัศน์สูดอากาศหนาวเย็นบนยอดเขานี้สักแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างต่อเพราะเรามี mission ต้องไปที่อื่นต่อนะคะวันนี้ไป เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้มะปรางก็อยู่บนกระเช้า เมาคงกอนโดล่าแล้วนะ อันนี้เป็นขาลงขามาเนี่ยมะปรางนั่งแบบคริสตัลคือมันมี2แบบเป็นแบบที่พื้นเป็นคริสตัลที่กระเช้ามันจะเขียนว่า ไทเป Eye of Gondola ประมาณนั้นน่ะ ก็คือพื้นจะเป็นคริสตัลใสเป็นกระจกใสมองเห็นข้างล่างก็จะหวาดเสียวขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าแถวเนี่ยมันจะยาวมากกว่าเพราะค่อนข้างได้รับความนิยมคนก็จะแบบว่าอยากขึ้นนั้นมากกว่าถ้าเกิดใครรีบหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นแบบ regular ก็คือเป็นแบบเนี้ยก็คือพื้นเป็นธรรมดา ไม่ได้ใส่เป็นพื้นธรรมดาก็จะเร็วกว่าเยอะเลยนะดูนี่สิสวยมากเลยนี่คือจากขาลงขากลับจากสถานีเมาคงลงกลับไปสถานีไทเปซู station สวยมากๆค่านั่งกระเช้านี่จริงๆก็แพงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดจากสถานีแรกถึงสถานีสุดท้ายแบบเนี้ยก็ครั้งละ120มั้งไปกลับก็240ประมาณนั้นค่ะต่อคน แต่ว่ามะปรางว่าจะพูดถึงบัตรอยู่อันนี้เป็นบัตร Fun Pass ไทเปแบบ1วันที่นั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็รถบัสได้ทั่วไทเปรวมถึงกระเช้าวันนี้ด้วยนะคะซึ่งรวมแล้วราคามันก็จะถูกแล้วค่อนข้างคุ้มเพราะว่าค่ากระเช้าเนี่ยต่อคนไปกลับก็200กว่าแล้วบัตรนี้ประมาณ 300นะ แล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินรถบัสได้ด้วย แต่มันจะมีแบบที่ไม่รวมกระเช้าเป็นแบบเฉพาะที่เป็นรถเมโทรรถใต้ดินรถบัสอะไรแบบนี้อย่างเดียวด้วย ซึ่งต้องคำนวณดีๆ เพราะว่าจริงๆแล้วค่าเดินทางที่เนี่ยถูกมาก ยิ่งถ้าเราใช้บัตร IC อ่ะไอที่มันเป็น Easy Card ของไต้หวัน บัตรเติมเงินเนี่ยติดเนี่ยมันจะได้ส่วนลดด้วย เช่นรถไฟใต้ดิน 5-6 สถานี 7-8 สถานีเงี้ยอะ25 ไต้หวันดอลลาร์ใช่ปะถ้าสมมติเราใช้บัตรนั้นติดก็จะเหลือแค่ 20 คือถูกมากๆ แล้วบางทีแบบไป 3 4 5 ป้าย 20 ไต้หวันดอลลาร์ก็ลดเหลือ 17 ไต้หวันดอลลาร์อะไรเงี้ย คือถูกมากๆ แล้วคือหลาย ๆ ที่เนี่ยมันสามารถเดินได้ และยิ่งถ้าเป็นรถบัสประจำทางนะ ราคาอยู่ที่แค่แบบ 15 ไต้หวันดอลลาร์เท่านั้น สุดสายอะถ้าสมมติเราซื้อบัตรอย่างเงี้ย อย่าง 2 วัน 300 ที่บางซื้อมา 2 วันประมาณ 300 บาท ถ้าเรานั่งไม่ได้ไกลจริงๆอะวันวันหนึ่งเรานั่งไม่ถึง 150 ไต้หวันดอลลาร์อยู่แล้ว เพราะงั้นนะมันจะไม่คุ้ม แต่ว่ามาปางใช้กรณีที่แบบโอเค วันนี้เราอยู่มาปางพักที่ซีเหมินนั่งไปตั้มสุยนะ หรือว่าวันนี้จะนั่งไปจิ๋วเฟยนะ โอเคมันคุ้ม เพราะว่ารถบัสไปจิ๋วเฟยอะขาละ 90 2 ขาก็ 180 โอเค วันนี้ก็เกิน 150 แล้ว ก็ถือว่าคุ้มไปอะไรอย่างนี้ ก็ต้องดูราคากันดีๆด้วย เพราะว่าถ้า plan เที่ยวแค่ในเมืองเนี้ย บางทีก็ปังว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ซึ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นบัตรสีน้ำตาลใช่ไหมแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันจะเป็นสีเขียว ซึ่งราคามันจะรู้สึกว่า1,000กว่าบาท หรือว่า 2,000 กว่าบาทนี่แหละ มันจะเป็นประมาณโอซาก้า Amazing Pass อะก็คือจะเป็นการเดินทางในไทเปด้วย แล้วก็เป็นบัตรเข้ากิจกรรมต่างๆ ซึ่งมาปาไม่ได้เช็ครายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง ต้องลองไปดู แต่น่าจะเป็นพวกแบบรวมค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ได้แบบ Unlimited เข้างาน Exhibition นู้นนี้นั้นอะไรเงี้ยในไทเปได้ ก็จะประมาณนั้นก็คือแนะนำแต่ว่าถ้าใครเที่ยวน้อยๆก็นั่นแหละใช้บัตร Easy Card ติดแต่คุ้มที่สุดละไทเปอ่ะเพราะว่าค่าเดินทางถูกมาก ค่ารถไฟถูก รถบัสถูกนะคะ ก็ประมาณนี้เรื่องการเดินทางในไทเปของมะปราง อันนี้เนี่ยกระเช้าเนี่ยจากสถานีแรกถึงสถานีสุดท้ายมะปรางว่าใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งมะปรางงงมากเพราะปรางกด Google Map ดูมันบอกว่าใช้เวลาแค่ 6 นาทีบ้าง 9 นาทีบ้างก็เลยแบบสับสน แต่จริงๆเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าใครมาก็เผื่อเวลากันนิดนึง เพราะว่ากินลมชมบรรยากาศ สามารถเอาน้ำเอาขนมขึ้นมากินเล็กๆน้อยๆได้ เขาไม่ได้ห้ามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเรื่องกระเช้านี้ที่ปังอยากจะบอกก็คือเรื่องของสภาพอากาศ คือมะปรางเคยมาช่วงเดือนกันยาตุลาต้นเดือนตุลามั้งหรือปลายเดือนกันยาแล้วมันร้อนมากๆคืออากาศข้างล่างมันก็ร้อนแบบปกติอยู่ในร่มก็ลมพัดเดินเล่นในเมืองได้แต่พอขึ้นมาบนกระเช้าเหมือนนั่งในเตาอบแล้วก็คือครึ่งชั่วโมง คือนานมากๆถ้าเกิดว่าใครมาในช่วงที่อากาศไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่ก็อย่าลืมนึกกันนิดนึงว่ามันจะร้อนแล้วมันก็จะนานด้วยขาไปครึ่งชั่วโมงขากลับอีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ระวังจะเป็นลม นะคะนี่ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนี้นี่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่มันจะเที่ยวในไต้หวันนะก็คงจะเป็นเรื่องการไปดูของฝากว่าเราจะซื้ออะไรไปฝากเพื่อนๆหรือคนที่ไทยกันดีเราจะไปช้อปปิ้งตลาดกลางคืนเพื่อทิ้งทวนนะแล้วก็ดูว่าอะไรเหมาะจะเป็นของฝากสำหรับคนไทยอะไรกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้แล้วจะพยายามเก็บกินเครื่องดื่มให้ได้มากที่สุด <laughs> แล้วก็กินอาหารตลาดกลางคืนให้ได้มากที่สุดเพื่อทิ้งทวนอย่าลืมไปติดตามชมกันด้วยล่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะมื้อนี้เนี่ยมะปรางเพิ่งกินเสร็จสดๆร้อนๆเลยแล้วว่าเป็นสตรีทฟู้ดซึ่ง คือมะปรางอ่ะรีบกำลังจะไปดูงิ้วใช่ไหมแล้วก็คือหาอะไรกินก็เลยแวะไปมั่วๆไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วมันอร่อยประทับใจมากทุกคนก็คือเมื่อกี้เนี่ยกินไปเป็นซุปลูกชิ้นถ้วยหนึ่งแล้วก็เส้นอ่ะคนละถ้วย นะก็ทั้งหมดหมดไปแค่105 100กับอีก5ไต้หวันดอลลาร์คือถูกมากๆเลยอะตกคนละแบบ50นิดๆนะคือเป็นร้านข้างหลังนี้ซึ่งคนกินเยอะมากแล้วน่ารักมากเลยที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่เขามาถามเราว่าแบบภาษาญี่ปุ่นเหรอพอเขาบอกเขาว่าอังกฤษปุ๊บเขาบอกโอ๊ยตายแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลยแบบชี้โต๊ะข้างหลังให้ดูเขาก็พยายามช่วยนะว่าเอาเส้นแบบนี้ไม่เอาเส้นนั้นนี่ยังอุตส่าห์ไปสั่งเรื่องมากเลยนะคือก๋วยเตี๋ยวเขาอาจจะเป็นเส้นแบบเส้นหมี่เหลืองผสมเส้นหมี่ขาวแล้วพอจานที่สองที่วางสั่งปังอยากได้แต่หมี่ขาวอย่างเดียวก็ไปเรื่องมากใส่เขาไปลุกชี้ชี้ชี้ที่รถเข็นซึ่งเขาแบบน่ารักใจดีมากคือเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยแบบแค่บอกราคาก็ไม่ได้เขาต้องแบบนั่งเครียดสักพักเขาก็โอเคไปหยิบเครื่องคิดเลขมากดบอกราคาเราซึ่งถูกมากๆเลยอ่ะแล้วมันอร่อยมากด้วยทุกคนเขาก็จะมีน้ำมีพริกป่นให้มีน้ำมันพริกแล้วก็มีซีอิ๊วซอสนิดหน่อยแต่คือมันรสชาติมันอร่อยมากอยู่แล้วนะเส้นมันก็จะเป็นเส้นหมี่แล้วก็โรยมาแบบกากหมูทอดมันๆนิดนึงแต่อร่อยมากแนะนำอันนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าเราอยู่สถานีอะไรเผื่อเป็นพิกัดถ้าใครแวะมาแถวนี้คือมันอยู่สถานีที่มาดูงิ้วอ่ะชวน เหรียญ ดูอะสถานีเนี้ยข้างล่างสีแดง เดี๋ยวขึ้นชื่อสถานีให้นะว่าปางออกมาทาง exit 2 แล้วก็เดินมานิดหน่อยก็เจอเลยร้านโอ้อยู่ใกล้ๆกับ Family Mart ที่ฝั่งนู้นมี 7-Eleven เป็นซอยของกินแหละค่ะใกล้ๆ McDonald's นะถ้าเกิดใครแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมลองชิมนะอร่อยมากๆถูกแล้วก็เหมาะกับการกินเล่นๆเผื่อจะไปกินอะไรต่อตลาดกลางคืนได้อีกไม่ได้เยอะมากเยี่ยมเลย ก็ตอนนี้มะปางอ่ะมาดูที่ โรงละครชื่อว่าไทเปไอนะทุกคน การแสดงเนี่ยมีระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเขาแนะนำให้เรามาก่อนเวลาเพื่อที่ว่าใครมาถึงก่อนได้จองที่นั่งก่อน เราควรมาก่อนประมาณ 1 ชั่วโมง เขาก็จะเปิดประตูแล้วเราก็เข้าไปเลือกที่นั่งได้ แล้วระหว่างรอชมการแสดงเนี่ยช่วง 1 ชั่วโมงที่เรารอชมการแสดงเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมเป็น pre activity ด้วยนั่นก็คือแบบการ paint หน้าแบบงิ้วหรือการแต่งหน้างิ้วเลยก็ได้นะ ถ้าสนใจอยากทำหรือว่า paint มือหรือว่าสวมชุดงิ้วถ่ายรูปแบบเต็มยศแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้มาลองทำกันดูรอชมการแสดงด้วย พูดถึงตัวการแสดงกันหน่อยมะปรางว่ามันดีมากๆเลย เพราะว่าราคาตั๋วเนี่ยแค่ประมาณคนละ 400 กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ทั้ง pre activity ทั้งการแสดงโรงละครไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าได้รับความนิยมมากๆ วันที่มะปรางมาดูเนี่ยเป็นวันธรรมดานะ คืนวันพุธแต่ว่าโรงเต็มแน่นเอียดเต็มไปด้วยชาวต่างชาติ แล้วก็มีชาวไต้หวันด้วยเหมือนกันนะคะการมีซับนะ มีซับอังกฤษ มีซับจีน ซับเกาหลี ซับญี่ปุ่น ก็พอดูรู้เรื่อง แต่ว่างิ้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องโฟกัสกับเนื้อเรื่องแบบที่เป็นบทพูดตลอดเวลา ส่วนมากจะเป็นเพลง แล้วก็เป็นการแสดงท่าทางสื่อความหมายสื่อเล่าสถานการณ์ในเรื่องให้เราดูมากกว่านะคะ เรื่องที่มะปรางมาดูวันนี้เนี่ยก็คือเรื่อง Legend of Eight Immortal Crossing the Sea ก็คือประมาณผู้ที่มีความเป็นอมตะทั้ง 8 คนเนี่ยเป็นเหมือนผู้มีพลังวิเศษเป็นเซียนเทพอะไรเงี้ยเดินทางเพื่อที่จะข้ามทะเลแล้วเหมือนกับไปเจอเทพองค์นึงที่เป็นคนเหมือนเฝ้าประตูหรืออะไรประมาณเนี้ยมาขวางไว้ว่าแบบทำไมมาทำอย่างนี้ทำไมมาเมาเสียงดังทำให้ท้องทะเลปั่นป่วนก็เลยโดนปราบไปอะไรประมาณนี้เป็นการมีโชว์ต่อสู้ปะทะคารมกันตะการตาอลังการ การแสดง1ชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่านานเกินไปกำลังดีเลย แล้วก็สนุกมากๆ เด็กๆชอบมากเด็ก ๆ เดินออกมาก็แบบว่าร่ายรำกันเยอะมากๆเลย ยังไงก็อยากจะขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ให้ทุกคนรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ เพราะว่าราคาถูกมากๆเลย ยิ่งซื้อในเอเจนซี่ต่างๆ บางทีเราก็ได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมหรือว่าใช้เครดิตเนี่ยมาบอกว่ามันคุ้มแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยเวลาเรามาเที่ยวเราได้มาศึกษาวัฒนธรรมความเป็นมาหรือศิลปวัฒนธรรมความแบบดั้งเดิมของเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบเที่ยวช้อปปิ้งกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใครสนใจก็อยากเข้ามาชมได้นะคะที่ไทเปไอส์ค่ะ เนื่องจากไม่สามารถถ่ายทำวิดีโอในห้องแสดงละครเวทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้เรื่องเต็มๆเนี่ยก็แนะนำให้มาดูกันเองที่นี่เลย มาดูการแสดงสดๆเลยว่าเป็นยังไงสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ